ก็พี่อุ๊บก็กำลัง
ทำบุญมามาอยู่ฝั่ง
ใส่บาตรนะครับ <laughs>
ทำบุญเนาะ
ครับมา
พี่อุ๊บถอดรองเท้ากันนะครับพี่อุ๊บ
กกอกครับมาช่วยลุงพลป้าแตน ไว้วางกับพื้นท้องครับ
สวย ตอนลุงพลมาช่วย บวชเลยนะ
พี่อุ๊บกำลังใส่บาตรนะครับ
แต่นั้นจะยศเจ้าฟ้าบวชสด ตอนลุงพลอยู่
ยังวอลเลยครับเนี่ย
ครับปอนจัตตาโรธรรมาสันติอายุโนสุขังพระลัง
เห็นตัวใกล้ๆแล้ว นำนำบุญมาฝาก เอ ฟ ซี พี่อุ๊บและ เอฟ ซี คุณกิทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเราตอนตอนนี้อยู่ที่กกตูมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบ้านกกอกทำบุญกันต่อครับ โอเคครับ
ครับผม
เมื่อกี้พระบอกท่านบอกท่านบอกเห็นตัวเป็นๆแล้ว
<laughs> ตัวเป็นๆครับผม
ท่านบอกท่านเห็นตัวเป็นๆแล้ว เอาไปเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่กกอกต่อนะครับผม นี่พี่อุ๊บก็กำลัง คิด ตังค์อยู่นะครับ จ่ายค่า นะครับของใส่บาตรตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่ที่ บ้านกกตูมนะครับ วันนี้พี่อุ๊บทำบุญตักบาตรสองหมู่บ้านเลยนะครับผมกกตูมแล้วก็กกอกนะครับ แล้วก็เกษตรสมบูรณ์นะครับสามหมู่บ้านเลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยว ชมในคลิปหน้านะครับ ที่พี่อุ๊บจะไปใส่บาตรที่ บ้านกกอกนะครับผม ครับผม นี่ก็ภาพบรรยากาศเช้าๆนะครับ ใส่บาตรวิถีชีวิตนะครับ วิถีชุมชน คนกกตูมกกอกเกษตรสมบูรณ์นะครับผม นี่จะเห็นว่ามีหมอกลงเยอะเลยนะครับ มีหมอกลงเยอะเลยนะครับ ฝากติดตามช่องอุ๊บวิริยะชาแนลนะครับ สวัสดีครับ